ทันทีที่จอห์นเทน้ำอัดลมลงบนไข่ทองคำที่มีมูลค่ามากกว่า สามร้อย ล้านดอลลาร์ ไข่นั้นก็ละลายหายไปในพริบตา เพราะจริงๆ แล้วโจรได้สับเปลี่ยนไข่เป็นของปลอมไว้ก่อนหน้านี้ เจ้าหน้าที่สาวจึงรีบสั่งปิดประตูทันที เมื่อประตูบานใหญ่เริ่มปิดลง โจรที่ยืนอยู่ท่ามกลางผู้คนก็รีบวิ่งหนีทันที จอห์นจึงวิ่งไล่ตามเขาไป แต่ก็ไม่สามารถจับเขาไว้ได้ ระหว่างการหลบหนี เขาเปลี่ยนเสื้อผ้าอย่างรวดเร็ว ชายคนนี้มีชื่อว่าบูธอาชญากรอันดับหนึ่งของโลก เขาแอบซ่อนตัวไปกับผู้คนอื่นๆ และหลบหนีการจับกุมได้อีกครั้ง ขณะบูธกำลังจะออกทางประตูใหญ่ เจ้าหน้าที่สาวก็ดักรอเขาอยู่ บูธรีบหันหลังและโยนระเบิดควันลงบนพื้น แต่จอห์นยังคงตามรอยเขาทัน และไล่ตามไปจนถึงชั้นสอง บูธที่ตัวเล็กและคล่องแคล่วกว่า สามารถหลบหนีผ่านช่องแคบได้สำเร็จ ขณะที่จอห์นซึ่งตัวใหญ่กว่า ก็ไม่สามารถตามจับเขาได้อีกครั้ง จอห์นเปลี่ยนเส้นทางเพื่อไล่ตามจากอีกด้าน เขาดักหน้าบูธไว้ได้ทัน และชักปืนออกมา พร้อมสั่งให้บูธส่งไข่ทองคำคืน บูธทำทีท่าเหมือนจะยินยอม แต่ทันใดนั้นเจ้าหน้าที่สาวก็บุกเข้ามา บูธฉวยโอกาสปัดปืนจากมือของจอห์นแล้วพุ่งตัวไปที่หน้าต่างเพื่อหลบหนี แต่จอห์นไม่รอช้า เขากระโจนเข้าใส่ และทั้งคู่พลัดตกลงไปนอกหน้าต่าง บูธไถลลงมาตามท่อ และเมื่อถึงพื้น เขารีบคว้ารถมอเตอร์ไซค์แล้วขับหนีไป เมื่อเห็นดังนั้น จอห์นรีบกระโดดขึ้นรถสปอร์ตเพื่อไล่ตาม แต่ในจังหวะที่กำลังจะขับออกไป รถตู้คันหนึ่งก็พุ่งชนรถของเขาอย่างแรง รถเขากระแทกกับเสาคอนกรีตทำให้บูธหลบหนีไปได้อีกครั้ง สามวันต่อมา บูธหลบหนีไปที่เกาะบาหลี พร้อมกับไข่ทองคำและพักอยู่ในบ้านพักสุดหรูของเขา ในขณะที่เขากำลังพักผ่อน ทันใดนั้น หน่วยรบพิเศษบุกเข้ามาล้อมจับเขาไว้ เจ้าหน้าที่สาวยึดไข่ทองคำและรีบเก็บใส่กล่องนิรภัย บูธตกใจ และถามเจ้าหน้าที่ว่ารู้ตำแหน่งของเขาได้อย่างไร จอห์นจึงบอกว่าคนที่ให้ข้อมูล คือบุคคลที่เรียกตัวเองว่าบิชอป ซึ่งบูธก็รู้ได้ทันทีว่าเขาเป็นใคร ต่อมาเจ้าหน้าที่สาวควบคุมตัวบูธขึ้นรถ พร้อมนำตัวไปยังสถานีตำรวจ ขณะเดียวกัน จอห์นได้รับมอบหมายให้ขนย้ายไข่ทองคำไปยังจุดหมายปลายทาง แต่ในระหว่างการเดินทาง หัวขโมยคนหนึ่งได้เปิดประตู และสับเปลี่ยนไข่ทองคำอีกครั้ง ไม่นานหลังจากนั้น คนขับรถแจ้งกับจอห์นว่าท้ายรถยังปิดไม่สนิท จอห์นจึงรีบเดินกลับไปตรวจสอบ และเมื่อเห็นว่าทุกอย่างดูเรียบร้อย เขาจึงกลับขึ้นรถเพื่อเดินทางต่อ แต่จริง ๆ แล้ว หัวขโมยคนนั้นซ่อนตัวอยู่ใต้ท้องรถ เธอคลานออกมา และเผยตัวตนว่าเธอคือบิชอป คู่ปรับตลอดกาลของบูธ